มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกระต่ายในฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวนี้เพิ่นจะเป็นคนละสายพันธุ์เลย ตัวสีดำนี่จะเป็นกระต่ายไทย เป็นตัวเมียทั้งสามตัวเลยพี่น้อง ส่วนตัวสีขาวนี่จะเป็นแคลิฟอร์เนีย ส่วนสีส้มที่เห็นนั่นจะเป็นพันธุ์มินิเรด ตัวนี้จะเป็นไอ้กระต่ายไอ้ดำภูพานพี่น้อง พ่อเพิ่นเลือดร้อย ผสมนิว ตัวนี้ตัวใหญ่คักเลย เพิ่นกำลังใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ใกล้สิได้แบบผสมพันธุ์ได้แล้ว สองตัวนี้จะเป็นกระต่ายป่าพี่น้อง เอ้ย โทษทีค่ะ เป็นกระต่ายไทย แต่ว่าสีเป็นสีกระต่ายป่า เนี่ยเอามาเป็นพ่อพันธุ์ เพิ่นมาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ไว้ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ทั้งสองตัวเลย อันนี้เป็นตัวผู้ทั้งสองตัว กรงนี้ก็เป็นกระต่ายไทยผสมนิว ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่ตัวหนึ่ง สีดำ เดี๋ยวรอบหน้านี่จะเอาเป็นสีกระต่ายป่าพี่น้องมาทับผสมให้แม่เพิ่น หรือว่าซั่นก็อาจจะเอาเป็นพ่อสีดำ เพราะว่าตัวสีดำกำลังใหญ่ พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งกำลังใหญ่ ใกล้สิผสมพันธุ์ได้แล้ว อันนี้ก็คือกัน ไทยนิว เด็กๆเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวอีกบ่โดนพี่น้องก็จะได้ทยอยส่งให้พี่น้องที่เพิ่นสั่งจองมา อันนี้สีดำ รอบหน้าก็เดี๋ยวจะทับเป็น เอาเป็นสีดำมาทับ ดำแบบ หรือว่าซั่นก็จะเป็นสีเดียวกัน เป็นกระต่ายไทย แต่ว่าจะเป็นสีป่า เอามาทับ เดี๋ยวจะสร้างเป็นแบบให้เพิ่นเป็นสีไอ้นี่นะพี่น้อง เป็นสีกระต่ายป่าหลายๆเลย เดี๋ยวจะมาลองทับลองเบิ่งว่าเพิ่นจะออกมาเป็นสีเดียวกันบ่ ฝั่งทางนี้ก็เป็นกระต่ายไทยคือกัน ตัวนี้เพิ่นพิการ ขาเพิ่นติดกรงพี่น้อง ขาหักสองข้างเลย ตัวนี้ก็เป็นกระต่ายไทย ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้ผสมนิว นิวไทย ตัวสีขาวนี่เป็นตัวแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็ให้ลูกดกคือกัน คลอดลูกทีเป็นเก้าโต 10 โตขึ้นเลยตัวนี้ ตอนนี้กำลังให้เพิ่นพักก่อน ฟื้นก่อน เดี๋ยวจะเอาเพิ่นไปผสมใหม่ เดี๋ยวจะเอาเป็นไอ้ของดำภูพานนะพี่น้อง เป็นโตสีเทา มาผสมเพิ่นลองเบิ่ง จะได้ลูก อยากให้ลูกแบบเพิ่นเป็นแบบโครงสร้างใหญ่แหน่จักหน่อย ตัวนี้ก็เป็นสี เอ้ย ตัวนี้ก็เป็นกระต่ายไทยคือกันพี่น้อง ไทยผสมนิว นอนสบายเลย เดี๋ยวจะมาพาไปเบิ่งฝั่งทางนั้น ฝั่งทางนี้ก็ อยู่ในกรงนี้ก็จะเป็นตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้เบิดเลย ตัวนี้ใหญ่คักแล้ว อันนี้น่าจะประมาณ 10 เดือนแล้ว ได้ น่าจะประมาณ 9 ถึง 10 เดือน แถวนี้ก็คือ 9 ถึง 10 เดือนเบิดเลย นอนสบายเลยตัวผู้ ผู้ใดสนใจก็อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ขายบ่แพงดอก อันนี้ก็เป็นตัวผู้คือกัน ตัวนี้ก็พร้อมเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว 9 เดือน 10 เดือนแล้ว อันนี้จะเป็นสีเทา ส่วนตัวนี้จะมาทีหลังหมู่ ตัวนี้มาเป็นพ่อพันธุ์ ก็ใกล้เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วล่ะพี่น้อง ตัวนี้นะประมาณ 5-6 เดือนได้แล้ว เป็นสีดำ เดี๋ยวจะไปผสมกับตัวสีดำที่เพิ่นคลอดลูก เดี๋ยวพักให้เพิ่นพักฟื้นก่อน สองตัวนี้ก็เป็นนิวซีแลนด์บวกพ่อดำภูพานเลือดร้อย แค่สังเกตเบิ่งพี่น้อง กระต่ายพวกดำภูพาน หรือว่าเป็นพวกกระต่ายเนื้อจั่งซี้ โครงสร้างเบิ่งจะใหญ่ หูเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่พี่น้อง พาลูกสาวไปเบิ่ง ลูกสาวว่า ไปเบิ่งแม่เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นก็เป็นไอ้นิว โตใหญ่คือกันเลย ลูกสาวว่ากระต่ายเพิ่นคือโตใหญ่กว่าของเฮาแท้แม่ ว่าซั่น เพราะว่าอันนี้ก็คือเพิ่นเป็นสายเนื้อเนาะ ของเฮามันเป็นกระต่ายไทย โตก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด ก็เลยเดี๋ยวสิเอาไทยมาผสมกับพวกซุมหมู่โครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง ก็ว่าจะพัฒนาสายพันธุ์เอง ให้จะเน้นเป็นสีดำกับสีป่า อันนี้ก็เป็นสองตัวนี้เป็นกระต่ายไทย ส่วนตัวนี้จะเป็นนิวซีแลนด์แบล็ค นิวแบล็คพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวแม่ก็จะมาเป็นแม่พันธุ์คือกัน อันนี้นอนหลับสบายเลย ตัวนี้จะเอามาผสมกับสีกระต่ายป่า หรือบ่ซั้นก็อาจจะเป็นสีดำ อยากจะลองทดลองเบิ่งว่าลูกเพิ่นน่ะออกมาสีมันจะงามบ่พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นสีกระต่ายป่า ก็เป็นกระต่ายไทย ตัวนั้นก็กระต่ายไทยคือกันล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นกระต่ายไทยคือกัน อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ ลูกเพิ่นหลายๆ ก็จะเป็นของตัวนี้ล่ะพี่น้อง ลูกในฟาร์มทั้งเบิด พ่อพันธุ์ที่พับผสม เดี๋ยวกะว่าจะลองเฮ็ดแล้วก็ลองจะผลิตสายพันธุ์ของเจ้าของลองเบิ่งว่าออกมาแล้วสีมันสิงามบ่ ว่าสิเอาสีดำกับสีกระต่ายป่าออกมาแล้วอยากให้เพิ่นเป็นสีแบบนี้พี่น้อง มันงาม เพิ่นกำลังนอน สองตัวนี้ใหญ่แฮง จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ